สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสที่ 23 นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ปี 2566 นะครับนะฮะ วันนี้แวะมาตลาดไทอีกแล้วนะครับท่าน ตลาดไทนี้เขามีทุกวันอังคารนะครับ และวันพฤหัสนะฮะช่วงบ่ายๆไปถึงมืดนะครับนะฮะ ตลาดไทคลองถม หลังตลาดไทขายผลไม้นะครับ เข้ามาตั้งคลองหลวงก็ได้หรือเข้ามาตั้งตลาดไทก็ได้ที่ขายผลไม้ฮะออกมาด้านหลังนะครับ วันนี้อากาศสบายๆนะฮะเริ่มเข้าอากาศ หน้าหนาวแล้วนะฮะอากาศเย็นๆสบาย ผมมาถึงนี่บ่ายสองกว่าๆนะฮะ ไม่แดดก็จัดแต่ไม่ร้อนเท่าไหร่อากาศเย็นเดินสบายนะครับฝนไม่ลงนะฮะน่าจะหมดฝนแล้วนะครับ
ปัญญาไปอีกเปล่าตอนนี้
ไปดิพี่ไก่ต้องไปซ้ำ เหงาเหลือเกิน ไปคันเล็กไก่คันใหญ่ไม่ไหวว่ะ คันใหญ่ขับรถเหนื่อย
ต้องไปสวนผึ้ง
ทำได้ครับ
โอ้วันนี้ลงตะวัน
ตรงนี้ก็เป็นลานดิน ใหม่นะครับ เคยเป็นลานจอดรถเดี๋ยวนี้กลายเป็นที่ขายของไปแล้วนะครับนะฮะ
ตังมา ตอนนั้นบ้านให้เปียกเลย ตึกนมไปครับแล้ว
ใครที่สนใจเครื่องวัดมาดูนะครับร้านนี้มีหลายตัวฮะซอยแรกของลานดินนะ
เทปริวตัวใหญ่ๆไม่มามั่งเหรอ
ครับเทปริว
เออตัวใหญ่ๆอ่ะ นี่สายพานนี่หว่า
เทป50 บาท
เออมีหลายไซส์เดียวกันหมดไง
มีตั้งแต่เบอร์15
ละอายตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันน่าเกลียด
อันนี้เบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่เลย
เนี่ยเหรอ
แต่เหมือนกันหมด ทุกห่อเหมือนกันหมด
อ๋อเหมือนกันหมดแต่มันมีหลายเบอร์ในนี้อ๋อ <laughs> นี่ก็หลายไซส์ ตู้ใหญ่ เป็นตู้กีตาร์ ข้างล่างข้างบนมันธรรมดา ก็จะพัน ไม่รู้เขาก็มาดูเดินดู อากาศไม่ร้อน
เดี๋ยวดูดิ
นี่ไงเกือกม้านี่ไง
เนี่ย
เกือกม้านี่แหละ
อ๋อ
ฮะ เกือกม้า12 นิ้ว
พวกไพโอเนียนั่นแหละ
ฮะ
พวกไพโอเนีย
เออ
นี่พวกไพ
ลำโพงดูน่าจะเป็นของญี่ปุ่น
ไพโอเนียแต่ ยี่ห้อมันไม่ใช่ญี่ปุ่น
ฮะ
ยี่ห้อมันไม่ใช่ญี่ปุ่น
เออแต่ลำโพงไม่ใช่มันไง
ไพโอเนีย พวกไพโอเนีย
อืม
ร้านนี้ครับมีของน่าสนใจหลายชิ้นเหมือนกันนะฮะ ถ้ามาตะวันหน่อยก็จะได้เจอของ ที่เราต้องการนะฮะมาให้เลือกก่อนนะครับถ้ามาสายก็จะ <laughs> หายหมดนะครับ ต้องมาเร็วๆหน่อยนะฮะตลาดไทนะครับ ถ้าใครทนร้อนได้ก็มาเร็วๆหน่อย ก็เป็นตู้แอมกีตาร์นะครับตัวนี้น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะฮะ น่าสนใจครับ จัดไปนะครับตัวนี้เป็นลำโพง12นิ้วคู่หนึ่ง เป็น full range นะฮะ
200แกะจากฝ้าเพดานมาเลย
นี่มาเป็นแถวมาเยอะเลยนะครับเป็นกองเลยนะครับเครื่องส่องอะไรสักอย่างนะผมก็เรียกไม่ถูกนะฮะดูกันเองนะครับ
POA เสียงอย่างเดียวนะลำโพงด้วยเหรอ
ยี่ห้อ
POA อ่ะ
ที่ถูกลืม
ไม่ได้เดิม
คือ ฮะ
ส่วนใหญ่ภายในเขาใส่กันเยอะ
ตึงตึงตึง
เลยนะพี่นะ
<laughs> อ๋อ เซ็งไฟ ขอล้างหน่อยได้ไหมเนี่ย
ช่วงนี้ จะหมดฝนแล้วนะครับ พ่อค้าก็ออกมาเต็มมาตานะครับของลงไม่ต้องกลัวฝนกันแล้วเนี่ย พ่อค้าจะมาเยอะเลยนะครับเนี่ยช่วงหน้าฝนนี่แบบ มามั่งไม่มามั่งนะฮะ <laughs> หน้าน้อย นะ
เนี่ย นั่งสบายเลย เนี่ยปรับนอนก็ได้
มะเขือเทศเรียบร้อย เสียชีวิตแล้วอย่าง
อ๋อซื้อสายพานไป จะมีสายพานมา วันนี้ลืมส่งสายพานครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปส่ง ให้เขาฟรี
นานยังครับ
ยังเพิ่งมาถึง
นานแล้วนะ หลายสิบปีแล้ว30
ไว้ใจได้ครับ
บ้านเรา
เดี๋ยว งั้นก็ได้นะ
ร้านตัดผมให้ลูกด้วย ร้านตัดผมให้ลูกด้วยแล้วก็ ให้ลูกเปิดร้านซ่อมนาฬิกาอยู่ ที่ผมเหลือเอาดอมมาขายนะ ไม่เรียกมันเท่ากับหน้ามันเลยนะ
วันนี้มาอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับผม วันนี้อยู่ตรงนี้เพิ่งมาถึงรถเพิ่งเสร็จ
เพิ่งเสร็จอ๋อ
ครับ วันที่แล้วมอไซค์ โทรมา เราแฟนมา
อะไรไม่รู้แต่ผมต้องแกะ แต่อะไรไม่รู้ผมต้องแกะออกทุกอันเลยนะยกมาทีละอันละอันผมไม่รู้ว่าข้างในมียาบ้าด้วยเลยเวรกรรม ไม่ใช่พี่รู้เหรอว่าแบตหมด ถ้ามันข้างในมียาบ้า
เอางี้ดีกว่าเอาไปทิ้งเลย
เอาไปทิ้งก็ไม่ได้ครับต้องแกะเอาพี่ทำไมแกะอ๋อข้างในผมไม่รู้ว่าเกิดว่ามียาบ้าหรอ
บ้าแล้วครับ พี่เริ่มบ้าแล้วครับพี่
อากาศเย็นเริ่ม อากาศเย็นเกิน
อืม
ประชาสัมพันธ์นะครับท่านที่เป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนนะครับ
มาทุกครั้งก็ได้ยินเสียงประกาศให้เลื่อนรถทุกครั้งนั่นแหละครับนะฮะ ตลาดไทคลองถมนะครับมีที่จอดรถนะครับด้านใน เสียคนละ20 บาทนะครับนะฮะ จอดฟรีข้างถนนก็จะได้ยินเสียงแบบนั้นนะครับบังหน้าบ้านเขานะเขาจะเข้าบ้านไม่ได้เขาจะเอาของลงไม่ได้นะครับ <laughs> ได้ยินประจำนะครับ โบราณนี่เครื่องเก่าโบราณนะฮะ โอ้เยอะเลยนะครับเครื่องอะไรมั่งเอ่ยเนี่ย <laughs>
ตรงนี้มีของโบราณโบราณเยอะ
คันมันใหญ่กว่าด้วยนะ
ตัวอะไรวะนะฮะ ดูไม่ออกเหมือนกันนะครับ นะฮะบางอย่างผมก็ไม่รู้นะครับมันตัวอะไรสงสัยก็หยิบดูนะฮะเผื่อจะเข้าตานะฮะ <laughs> อย่างน้อยอะไรข้างในก็ยังใช้ได้ถ้าเกิดราคาไม่แรงนะ ขวามือนี่ก็ตลาดนะฮะเป็นของ อาหารนะฮะร้านอาหารพวกของอาหารทั้งหลายนะอยู่ขวามือนะครับ ที่เดิมนั่นแหละครับนะฮะ
วันหลังทอดเหล้าให้แมวกิน กินเบียร์ลีโออย่างนี้
กางเกงญี่ปุ่น
นะครับ นะยังไงรบกวนไปโดยด่วนเลยนะครับนะฮะตรงนั้นเป็นพื้นที่ ที่จะต้องลงสินค้าตลอดเวลานะครับท่านไปจอดนะครับท่านที่เป็นเจ้าของรถสองพาวเท่า นะครับแล้วก็ในช่วงเวลานะครับ 16 นาฬิกานะครับหรือ 4 โมงนะครับทีมงานจะเดินเก็บตั๋วนะครับยังไงรบกวนร้านค้านะครับผู้ที่ถือตั๋วอยู่ นะครับขอความร่วมมือนะครับให้นำตั๋ว อยู่ที่ล็อกนะครับถ้าเกิดท่านจะไปทำธุระนะครับไม่ว่าจะซื้อกับข้าวหรือเข้าห้องน้ำนะครับยังไงรบกวนฝากตั๋วไว้ที่ร้านข้างๆนะครับก็ได้นะครับ ในช่วงเวลา 16 นาฬิกานะครับ ทีมงานจะเดินเก็บตั๋วนะครับเพื่อจอง ล็อกประจำให้
คนละเจ้ากัน เสื้อกันหนาว
แม่ค้าแอบบอกราคาไม้เลยได้ปะคะ
ได้ครับ
ไม้แม่ค้าขายอยู่700ค่ะ
ทำอะไรได้บ้าง
ร้อง
มีตัวอย่างอื่นเนี่ยแต่ถ้าตัวขายดีก็
หาอะไรนะ ยักยัก
ใช้ได้หมดเลย
มันใช้ได้หมดแล้วมันชาร์จผ่านยังไง
มันมี พอชาร์จยังไงตัวเนี้ย
หน้าหมู เอาที่กล่องเลยต่อไม่เกิน
ไปแล้ว
เดินต่อ
เดินต่อ โอ้ยนี่
มีงาน
การุ่นเก่า
มีงานก็ทำงาน
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยกาเนี้ย
3,500
3,500
กาแฟมากาแฟ
แล้ว อ๋อใครสนใจก็มาดู
นี่อยู่ที่พ่นน่ะยุงอ่ะ พี่นี่ไงข้างล่างเนี่ย
ต่อที่พ่นยุง
เยอรมันนะ
ขายหมดทุกอย่างเลยนะ มาถึงเลี้ยวซอยแรกก็โดนไปแล้ว1,000
Receiver เห็นไกลๆนั่นแหละครับนะฮะ ของ Dynaco นะครับแท้เลยนะครับของ US แต่ก็ขายแค่ 3,500 นะเห็นที่บอกนะ มีช่วงก่อนนี่ใครถามหากันอยู่นะครับว่า หา receiver ของ Dynaco เนี่ยเจอนะครับอยู่ที่ตลาดไทเนี่ยนะครับ เนี่ยลองแวะมาดู <laughs> จะอยู่หรือเปล่านะ
ส้ม ข้าวเม่าไม่มาหรือ ไม่ใช่ไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรนะ ข้าวเม่าเจ้านึง
อ่างน้ำก็มีนะครับใครสนใจจะเอาไปลงอ่างก็ได้นะฮะ <laughs>
ด้วย มีแผนที่ด้วยวันนี้
วันนี้ร้านมาขายเยอะก็ถ่ายเยอะอีกแล้วนะครับผมก็เดินถ่ายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะดูของไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับนะฮะ แล้วช่วงนี้มันหมดฝนแล้วก็ ทีนี้ก็ออกตลาดอาจจะตลาดไกลๆมั่งนะครับนะฮะจะได้บางทีถ้าช่วงหน้าฝนไปมันไม่คุ้มกันไงนะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็แวะไปที่ตลาดบางแก้วมานะครับ พ่อค้าน้อยเลยนะฮะไปจังหวะไม่ดี <laughs> จังหวะที่เขา ช่วงที่เขาไปทอดกฐินกันนะฮะถามพ่อค้าว่าไปอะไรพ่อค้าหายไปเยอะเลยเขาบอกว่า
เนี่ย
ปกติมาเยอะแต่นี้ว่า
ใบละ10 บาท
ช่วงวันที่วันนั้นเขามีกฐิน
ยาวเส้นที่ 300
นะครับหยุดกันไปหลายร้าน
ไม่เที่ยว
นะฮะ
เออมีเส้นเดียว ถ้าใครอยากเจอเนื้อคู่นะเจอนะรีบมาแนบเลยมัน300
นี่อันเท่าไหร่ครับลุง
โต๊ะเก่าตู้เก่างานไม้สวยๆนะครับนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเทปริวนะครับ ม้วนใช้ม้วน7 นิ้วนะ ตัวนี้ไม่มีลำโพงมานะครับเป็นลำโพงติดข้างนะครับมีแต่หน้า
โอ้ตัวนี้มีถึง 15 เลย
ตัวเครื่องอย่างเดียวก็หน้าตาอย่างดีนะฮะ
15 IPS
ขาย700นะครับเขายังไม่ได้ต่อนะฮะ วันนี้ของเยอะดีนะครับเนี่ยของมาแบบ ใหม่ๆเยอะนะครับนะไม่ค่อยซ้ำกันนะฮะแต่พฤหัสมาเนี่ย ผมมาอาทิตย์พฤหัสที่แล้วผมก็มานะครับ ของนี้มีก็มีซ้ำที่มองเห็นบ้างแต่ว่าของใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานี่ก็เยอะเลยนะครับ นะ เดี๋ยวจะมี FC ถามบอกเนี่ยว่าไม่ไปตลาดอื่นบ้างจะมาแต่ตลาดไทนะครับ โอ้ของเยอะครับที่ตลาดไทนี่ผมมานี่ได้ของทุกครั้งนะครับผมมาจับของด้วยนะฮะก็เลยถ่ายด้วยก็ ใส่ว่าตลาดไทนี่เป็นตลาดใหญ่ตลาดหนึ่งที่มี ของเยอะนะฮะ
พี่ลุง พี่ชาติด้วย เปลี่ยน
นะ
คนก็เริ่มเดินเข้ามากันแล้วนะครับรถก็เริ่มเข้ามาจอดกันเยอะแล้วนะฮะ ถ้ามาเย็นหน่อยก็หาที่จอดรถยากหน่อยนะครับนะฮะ
ใหญ่กว่าตัวนู้นอีก ตาดำมันเล็กดี ดูดิ ดูตามันดิมันไม่เหมือนไอ้โชกุนด้วยไอ้โชกุนตาดำมันใหญ่ เนี่ยตาดำมันเล็กอยู่แล้วดูแล้ว ตามันเป็นแขกๆอ่ะ
ยิ่งตัดมายิ่งกดตีนได้เอา
ตามัน ตามันสวยด้วย
เนี่ยอันนั้นคือจากไปให้หลาน ที่เปลี่ยน
ร้านนี้มีคลาวมานะครับเนี่ย2ตัวที่วางอยู่ด้านบนนะของดีนะครับ เห็นกำลังดูกันน่าจะต่อราคากันอยู่นะ
ยังลงไม่หมดเลยเนี่ย ครับ ไม่ได้ซื้อ น้ำหวาน
มอเตอร์ก็เยอะนะฮะวันนี้มาหลายร้านเลยนะตัวใหญ่ๆด้วย พยางลงพื้นรถนะครับพยาง ซื้อที่นี่ดีกว่านะฮะไปถึงก็ใส่รถได้เลยนะครับทำความสะอาดอย่างเดียวผมซื้อในเว็บนะครับ โอ้ต้องรอต้อง 2-3 อาทิตย์นะกว่าจะเอาเข้ารถได้นะกลิ่นมันแรงเหลือเกินนะครับนะฮะ <laughs> ลุงนี่หาซื้อที่นี่ก็ดีนะมันจะได้ไม่ต้อง ไปถึงก็ใส่รถได้ทำความสะอาดแล้วก็ใส่รถได้เลย
ที่ร้านซื้อไม่ได้หรอก ซื้อร้านคนเป็นร้อยแล้วพี่ ตัวเดียว
เนี่ยคันขาวเท่าไหร่อ่ะ
ตลาดไทคลองถม ปทุมธานีนะครับนะฮะแวะมาเที่ยวกันได้เลยนะฮะถ่ายมาเยอะนี่ก็ลง EP แรกนี่ก็เกือบ 30 นาทีนะ เดี๋ยวไปติดตาม EP 2 กันต่อนะครับนะฮะตลาดไทคลองถมปทุมธานีนะครับ มีทุกวันอังคารและพฤหัสนะช่วงบ่ายๆรอบเช้าก็มีนะมีวันพฤหัสมั้งรอบเช้านะครับ
เนี่ยหมด
รอบเช้าเนี่ยเขาก็เริ่มตั้งแต่ตี 4ขึ้นไปนะตี 4ตี 5เช้าสายๆนี่ก็หมด ร้านนี้แม่แรงนะครับตัวเบ้อเร่อเลยนะครับนะฮะเพิ่งเห็นนี่นะครับตัวใหญ่จริงๆนะไม่รู้มีใหญ่กว่านี้เปล่า นะ <laughs> ฮะ ผมก็ซื้อมาใช้เหมือนกันนะแต่เป็นตัวเล็กนะครับ